สวัสดีคุณดูครับปู
ทำไมต่อ
ฮะ ไปดิ ไอ้ไม้สีเนี่ยสวยเนี่ย
ไม้โอ๊กดำนะ
รีบหาแกะเลยนะ แกะเดือแพะวะ กูเริ่มสับสนแล้วไปหามงหาเหมืองลงดีกว่ากู ไอ้นี่มันเอาทำเป็นซุปได้นี่หว่า
ก็ต้องหาอีกอันหนึ่ง ถ้าเอาดอกไม้สีเหลืองใส่ด้วย อิ่มเลย
เอาทำให้ได้อะไรเราเนี่ย มาแล้วนี่ไงได้เยอะอยู่
หาดอกไม้สีเหลืองมาใส่ด้วย เฮ้ยเจอว่ะดอกไม้สีเหลือง
เก็บเลย
ครับอาหารก่อนทั้งหมดอันดับแรก นะครับเหรอทั้งหมด ครับอาหาร
มันจะคราฟไอ้นี่ไง
ซุปนะ
เออมันต้องเผาก่อนหรืออะไร
ไม่ต้องเผาดิ
อ๋อเนี่ยถ้วย
ถ้วยก็มันแค่เป็น
แค่เนี้ย มันไม่มีอะไรที่มันไอ้นี่เลย
อาหาร ก็ไปตรงรูปแว่นดิรูปแว่น แว่น
เมืองว่ะลงเปล่าวะ
ลงดิ
ไปหาถ่าน
แค่นี้ก็รอดตายเลย
เออแล้วถ่านไม่เห็นมีเลย ต้องขุดไม้มาทำถ่านเลยพุทธ ขุดไม้ <laughs> ขุดไม้
ขุดไม้ ลงแบบ ไร้ดาเมจ
เอาเฮ้ยน้ำเยอะจังวะ เฮ้ยเฮ้ย
มากี่ก้อนวะ ได้มา12 ก้อน เฮ้ยต้นไม้นี่เอาไปปลูก
มันทำอะไรได้วะ
ฮะ
ฮะ
ไม่รู้
มันใช่ต้นไหนนั่นหรือเปล่าวะ ไอ้ต้นที่มันมีผลไม้ห้อยออกมา
คนละต้น
เอาเลย
มันต้องไปเอาไปโอใหม่เนาะ
เนี่ยทานมึงเอาทานให้แค่กันหน่อยดีวะ กูมีทานอยู่นี่หว่า
ครับหมดแล้ว
นี่ไง นี่20เย็ดเคเยอะ
กูเจอเหล็กเอที่
ขุดเลยดีเหล็กตัวดี ข้างหลังมึงมาแล้ว
ไอ เห็นไหมน่ะนั่นน่ะ
เอาที่คราฟกูอยู่ไหนวะโอ้อยู่นี่
ท็อปให้หมด จะสร้างบ้านแถวนี้ดีป่าวะ
ไม่ดีหรอก
ทำไมวะ
มันเชย เฮ้ยทุมี่ทุมี่
ตาย
ด่ากูเฮี้ยด้วย ก็เอาที่ขุดมา ดาบมา เหมืองมีแค่นี้เหรอวะ
เราไปดู ปลายน้ำ
เวียนทางออกนี่หว่าชิบหายเฮ้ย สมีจ้า เฮ้ยโอ้ย โอ้ย
ตาย
กูไม่เก่งมากครับไม่ชาติ โอ้โห ขอกินก่อนละกันพี่หิวแล้ว เอาไม่เบิดชิบหาย
เหล็กคงมี24เลย
ตูม เอ้ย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 
ตาย เก็บผมหมดไอ้สัตว์
เออ เออ
ลบลบลบ
ไปไปไม่อยู่แล้ว
สร้างหลุมสร้างหลุม monster ก่อน
ตรงนี้ก็แล้วไม่ได้แล้วเดี๋ยวตาย โอ้โหเวียนหรือหลอดเดียว
เอื้อ
ไอเดสมอรี่แล้วหนึ่งคน
หามา เฮ้ย เฮ้ย creeper เฮ้ย
ตูม
โอ้ไม่ตาย
เฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้พวกกูจะตายแล้ว อ้าวเย่
ตายแล้ว
ครับทอดเพิ่มก่อนแล้วกัน เฮ้ยกูค้าไม่ได้นี่หว่าเออครับได้ครับพี่ดีครับ
เจอซอมบี้เป็นฝูง ตัวเดียว หมัดต่อยเลย มึงใช้หมัด
อ้าวเฮ้ยเป็นเหมืองนี่หว่าชิบหาย ทางเข้ามึงเล็กเล็กเนาะ เจอเหล็กว่ะ
พี่อยู่ไหนวะ
ข้างล่างเฮ้ยเจอนั่นว่ะเฮ้ย
ใช่เลย
นี่ไง
เหมืองที่พี่มูเข้ามาเมื่อกี้
ไม่
อ้าวแล้วตรงไหน
ที่กูเดินผ่านมาเมื่อกี้มะ มึงลองเดินหาน่ะเออน่ะกูเจอแล้วนะ
เจอแล้ว
เฮ้ย
ทางเข้ามึงเนาะ เหมือนใช้มือขุดเลย
พี่เอกกูจะพังแล้วว่ะต้องคราฟใหม่
เจอทาน มึงมีตัวครับ
และไอ้นี่มันเอาไว้ทำอะไรได้วะ
ฮะ
ปลูกได้เหรอ อ้าวเฮ้ยมืดตื้อเลยไอ้เค
ไม่มีไม้หรอ
ทำอะไรได้วะไอ้เนี่ย พอเราปลูกปุ๊บมันจะมีนั่นออกมาใช่ไหม
ใช่
โอเค
มันเรื่องแสง
เก็บเอาไว้ปลูกที่บ้านเยอะๆเลยจ้านายจ๋า
รู้สึกว่ามันจะมืดอีกรอบแล้วนะถ้ามันมืดปุ๊บเราขึ้นบนต้นไม้เลยไหม
อือฮึ
อยู่สูงไว้ก่อน
น่าจะเจอที่แบบใหญ่ๆนะเนี่ย นี่ไงได้มาแล้วชิ้นหนึ่ง เอาแร่อะไรที่ไม่ได้ใช้เอามาใช้แร่ดิ โหโหโห โห ข้าจะเก็บแก้วไปปลูก
ขึ้นมาเถอะพี่มุก
ขึ้นทำไม
เอา หาหมู่บ้าน
เดี๋ยวก่อนสิ เนี่ยเจอแร่เหล็กเยอะแยะเลยเนี่ย แต่กูจะขึ้นยังไงเนี่ย
Minecraft มันตีบล็อกได้ไกลจังวะ อยากเป็น Minecraft ตีบล็อกได้ไกลๆใช่หน้าเหลี่ยม
อ๋อมึงอยากเป็นสตีฟใช่ไหม หน้าเหลี่ยมๆ
ตัวก็เหลี่ยมแขนเหลี่ยมขาเหลี่ยมไม่มีนิ้ว
โอ้โหแร่เหล็กเยอะว่ะพุทธ
กำลังลงมา
ยังไม่อยากจะไปไหนครับ เอาแร่เหล็กก่อนชุดเกราะต้องเต็มครับ
มีอยู่24เกือบเต็มเกือบเต็มเกือบ เฮ้ยพูดยากว่ะขี้เกียจพูดแล้ว
เฮ้ยมันมีถ้ำอยู่ใต้น้ำว่ะ
เหรอ
แต่ไปไม่ได้ปะ ไป
โอ้เช้าแล้วปลอดภัย
ปลอดภัยแล้วจ้ะ
อันตรายมา2 วัน แค่2 วันก็เหนื่อยขนาดนี้แล้ว
เอ้ย
โอ้ม
อะไรวะ อ๋ออยู่นู่นไง อ้าว ข้าจะจำผิดเจ้าของเจ้าในวันนี้และชาติหน้า
เลยเป็นขี้เลย
แม่เราไปเอาสาหร่ายไหม
เอาทำไม
ไปขับเรือ ข้ามมหาสมุทรไอ้น้องชาย เฮ้ยเดี๋ยวต้องเผาอาหารก็ดีเนื้อมันไม่ จะตายหาอยู่แล้วจะตายหาแล้วเผาเนื้อก่อนสิจ๊ะ
ไอ้ตายตายเอ้ยเจอ
อะไร
หมู
แค่หมู
อาหาร มึงมานี่
เจ้าผัวใช่ไหม
ใช่
มึงไง
ขับพวก
แม่มันคลิปก่อนๆไงจะไม่ได้เหรอ
นานแล้วไอตอนโลก
ไปเลยสโก้โลตัสบิ๊กซี
เอาอาหารไม่เสร็จเลย ไปเร็วเท่
เอาสาหร่ายไปเลยมั้ย
พี่อยากเอาเปล่า อ้วกแม่ เฮ้ยไปเร็วเท่วะ เฮ้ยเอ้าเรือหายเอานี่
เดี๋ยวเจอคนแล้ว ตัวต้องข้ามมหาสมุทร
เออเนี่ย
<laughs> ไม่มีแต่หิน
เราไปดูก่อน
เนี่ย เครื่องนี้ถ้ากดหน้าจอนานๆมันจะแหลกถ้าปล่อยปุ๊บจะหาย
ขึ้นไปดูก่อน ตอนนี้ไม่เห็นเหล็กเลยวะ
ก็มึงไม่ได้อัดหน้าจอไงกูอัดหน้าจอ
ซื้อมีกา เครื่องดีสเปล่าแต่สปาร์คโคตรเยอะเลย พี่ว่าไหม
จะมีบั๊กเยอะอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงหรอก
อ้าวพี่
ข้าพายน้ำต่อไป
เฮ้ยเราขึ้นมาบนเกาะแล้วเกาะใหญ่
แล้วข้าจะไม่หยุด และข้าจะไม่หยุด
เกาะใหญ่
เรื่องของแก ข้าจะตามหาหมู่บ้าน NPC
เอาแล้วพี่ไปไหนล่ะ
ไปข้างหน้า
ตาย
ไม่มีวันตายเพราะข้าตายครั้งเดียวตายแล้วตายเลย มึงเลือกผิดแล้ว
ไหนพี่วะ จอดรอก่อนดิพายไปพามาเนาะเจอไอ้ท็อปที่วางไว้เนาะ
ไอ้เหี้ย
พายไปตั้งนาน วนมากับที่เดิม
เอ้ยเจอแกแล้วโว้ย ข้าได้ที่เซฟแล้วยี่เค
เตรียมหนีเด้อ
จ้านายจ๋า พ่อไปแล้วไม่อยู่แล้ว
มีป่าวะ ดูก่อน
งึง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 เต็มเลยเวนเต็มเลย
ไม่มี
เอาไม่มีมึงเอารังไปดิ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงต่อยกูทำไมนะตาแดงเป็ดเลยชิบหาย แม่ง จะเอาเหรอน้องจะเอาละน้อง
ตัวนั้นมันคือ มันก็ทุบรังแต่พี่ ไม่ได้รังเลย มันต้องเอารังที่มันมีน้ำผึ้งอยู่เนาะ ถึงจะได้ออกมา
เอารังผึ้งไปปลูกเอ้ยไปเลี้ยง
เอ้ยไอ้เหี้ยตกถ้ำ
เจอฟักทวงฟักทวง
ตรงนี้คือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ฟักทวงฟักทวง
มึงมานี่ดิ ถ้ามันเป็นทะเลสาบแล้วก็เป็นแบบแอ่งเหมือนจะเป็นอะไรไม่รู้ ช่างมันไปต่อ ตัดไม้ก่อน
เอาจริงเล่นมาจะชั่วโมงหนึ่งแล้วยังไม่ได้ทั้งบ้านเลย เล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยโอ้โห creeper เจ้าบ้าไหม รู้จักเปล่าในทินพี่นะน้อง น้อง แกะแกะ
ตายแทน การเสียสละ
แกว่ากูไม่รู้เรื่องอะไรเลยฮะกูตายแทนอย่างนั้น
ไปออกเดินทางต่อ
เฮ้ยเมืองวะเฮ้ยเฮ้ย
ไหนพี่บอกพี่จะไม่เว้น
ฮะ กูไม่เว้นแต่กูจะแวะ ไปงั้นเดินออกเดินทางต่อ
ดูนี่ เฮ้ยเจอหมา เฮ้ยติดเลยว่ะ ฆ่ามัน เฮ้ยเจอหมาพี่เอาหมาอีกตัวนึงดิ อ๋อมันขึ้นเรือน่ะ เอาทำไม ไปขี่เรือ
กูจะเผาป่าเอาไปกิน
มึงว่าหาแม่มึงนี่
น้องชายเอาไปกิน เพื่อประกาศว่าข้าเคยมาที่นี่แล้ว นี่ ข้ามีเหนื่อยกระดูกนะจ๊ะจ๊ะ นายจะเอาไหมไหน จะเอาไป มองหน้า เอานี่ไปนี่มาตามพี่ใหม่น้อง
ไปติดเลยนี่ ให้มันขี่เรือ
ตามมาดิชิบหายมองหน้าแม่มึงไง เฮ้ยเอาหนีกูสิงั้น มานี่ดิ ไอ้จอดมานี่จอด ไอ้ควายมานี่ดิ
ไม่ต้องวิ่งก่อนเนาะ
โอ้
มันไปตามแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยว่ะ
ว้าวเอา
มึงมาเอาเลย
หมาให้ติ
นั่นแหละสวยพี่สวย ไปเลยก็น้องไปเลย let's go ลงน้ำ เอาเฮ้ยจมน้ำ
ลองจมนะค่อยๆลง
ข้าจะออกเดินทางไปไกลแสนไกล
หมาที่ จะลงเมืองนะ ลงเมืองใต้น้ำเลย เมือง ไปเจอกล่อง เจอแผนที่
สวย สมีมันถือหอกวิ่งไปหามึงแล้ว
เฮ้ยถอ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 ยน้ำเมหนักน้ำเมหนักไอ้ตัวเนี้ย ตามมาตามมา
โอ้โหมันโผล่จากน้ำเลยเหรอ
ต้องอีกฝั่งนี้พี่มุตามมา ประมาณนี้
ไม่กลับไปที่เดิมนี่หว่า
ไม่รู้มันกากบาทตรงนี้
อะไรหมู่บ้านเหรอใช่เหรอ
ต้องไปฟังอยู่แถวนี้เอง
หาดิเจอเปล่า
ทานก่อน ไปฐานเยอะจังวะ
ก็นี่แหละสมบัติ
สมบัติคือฐานหน่อยป่วย ไอสัตว์เกมเมื่อไอเกมเนี่ยเมื่อไหร่มันจะแก้บั๊กไอเรื่องสมบัติสักทีวะ ถ้ามันต้องอยู่ถ้าอยู่ตรงซ้ายมันเพราะว่าอันนี้มันอยู่อะไรข้างบนภูเขา What the fuck จะมืดอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเรามีเตียง เผาเนื้อก่อน
มึงว่าไม่ต้องหาแล้วมั้ง
ไปหาหมู่บ้านดีกว่า เนี่ยเราก็ต้องทำฟาร์มข้าวอยู่แล้ว
เสียเวลา ไปตามมา ไปที่
เดี๋ยวก่อนดิเผาก่อนดิเผาเนื้อก่อนดิ เอาเนื้อมากิน
เฮ้ย
ที่เรือไม่ได้โอเค
เกมบักเกมบัก
นอนก่อนไหม
ไม่เอาอุ้มทางอย่างนี้เลย เกมบัก
หมาไอหิวเปล่าฮะอ่ะเดี๋ยวบิวบับปลาให้กิน
เปลืองเนื้อเปล่าๆ
เอากูให้มึงกินเอามึงนั่งเอานั่งไปงั้นต้องแดกหรอกข้าว
ไป
เดี๋ยวชิ้นเดียว ได้แล้วครบแล้ว
ไป
เหมือนเด็กพยายามเอาทำเสียง
ไอ้จอด
เรือพี่อยู่ไหน
ไอ้หมาทรพี
ไอ้โจ้นั่นมันหมากูไม่ใช่หมามึง
ไอ้บ๊อบ
สวัสดีสเกลตันสวัสดี
เฮ้ย skeleton มันกลัวหมานี่
ครีปเปอร์สวัสดี มาดิ
ไอ้บ๊อบออกเดินทางไป
ฆ่ามันไอ้น้องฆ่ามันนั่นแหละน้องฆ่ามัน
หามัน creeper หลัง creeper
ฮะฮะ ฆ่ามันตายวะฆ่าไม่ตาย
ให้เนื้อหมา
เก่งโคตรเลยพวกมึงอ่ะ ว่านอนก่อนไหม
ไปอันตรายชิบหายเลย เร็ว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  creeper มันอยู่ด้านหน้ากูด้วยหนึ่งตู้ ถ้ามัน
ตุ้ม ตีลีลี
เตียงเข้าไปในตัวพี่
creeper จ๋ามองหน้าหับเป้าหับแบะมึงนี่อีมาดีครับมาดี มาดี
เฮ้ย เชี่ยลืมเลยว่าลืมถือโล่
ไป
เตียงมา
หมู่บ้าน NPC ของข้าอยู่ไหน
เตียงอยู่กับพี่ ไอสัตว์มันเลิกวาร์ปได้แล้วไอ้เหี้ย
เอาเนื้อหมูไปด้วยนะจ๊ะ
ขยะเต็มตัว
เอาเนื้อเอากระดูกไปเด็ก เอาแล้วให้มันกินยังไงวะ
ให้เนื้อ
เอาเนื้อเหรอ
อ้าวเหี้ยมันเผื่อให้เนื้อกู แล้วก็กดให้ เห็นไหม เพิ่มเลือด
ไป Let's go โลตัสบิ๊กซีห้างไมโคร
หมามันไม่ต้องวิ่งแต่มันวาร์ปตามเราได้ เห็นไหม หมาไฮเทค
อัด มาอัจฉริยะ
เฮ้ยไก่ตัวนี้ไม่มีแม่ มันก็ตายไปแล้ว
มึงจะรักกูไปไหนนะฮะ
วิ่งตามหมา
ทำไมหลอดอาหารกูไม่ขึ้นเลยวะ
บัก ไปเจอพ่อแม่ลูกไก่ตัวเมื่อกี้ วิ่งมาทำไมวะไม่เจอหมู่บ้านเลย โล่งๆนี้แทนที่จะเจอหมู่บ้านเนี่ย
มันต้องมีหมู่บ้านแบบเนี้ย มันต้องมีสักที่แหละปุ๊ ไอ้พุทธจะเพิ่งว่ะ
มีน้ำไหม
ไปดูดิ
รังมันอยู่ไหน
ก็เอาหมาลอยได้ ยัดแก <laughs> หมามึงอะลอยได้
ไม่ ดูดิ
นี่รังผึ้งอยู่นี่
มีไหม
นี่รังผึ้งอยู่นี่
ไม่มีเลย รอไหมล่ะ ฮะ
หืม
จะรอไหม
รออะไร
รอน้ำมัน
มันเข้าแล้วเนี่ย
มันไม่มีน้ำผึ้งที่มันเป็นสีเหลืองๆออกมาจากทางรูมันน่ะ ถ้ามีก็ได้แล้วหลัง
เอารังไปด้วยเลย ไปเลี้ยง
เอาไม่ได้
เอา โอ้โหนี่มันหมู่บ้านมันอะไรวะเนี่ย
หลังเพิ่งเด็กไปแล้ว เฮ้ยหมาพี่ลอยได้กินนี่
เนี่ยรังผึ้งอีกอันหนึ่งเนี่ย ไอ้นี่อย่าบอกว่าไม่มี
ไม่มี
เฮ้ย
มันมาเร็ว มันมาเร็ว
อย่าทำผม ได้มาดิกูสู้ตายมาดิมาดิ
ช่วงนี้รังผึ้งเยอะเนาะ แล้วก็หมดไปแล้วด้วย
มองหน้าทำไมไก่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยผึ้งมันตาม อาฆาต
มันเฮี้ยนแถวนี้มันเฮี้ยนแถวนี้ผึ้งมันเยอะว่ะ ไอ้พวกเนี้ยรังผึ้งอีกเนี่ย
รู้เร็ว พี่ ตายแล้ว อย่าตีนะ เลยแค่3โหลด
เหมืองมันอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเจอดอกไม้สีขาวสวย ครับครับสีขาว ตัวในหมาวะ แล้วก็เปลี่ยนปลอกคอเหมือนไม่ใช่หมาวะเลย หมาทรพี เฮ้ยดอกกุหลาบ
ได้เวลาเราต้องออกเดินทางอีกแล้ว
ไอเกมเชี่ยนี่แม่งหมาบินได้ เอาพี่เข้าไปในถ้ำก่อน อ้าว มึงวิ่งไปวิ่งมากลับมาที่เดิม อีปิก ไปวิ่งตรงไปตรงที่เราเจอรังผึ้งแรกๆดีกว่า เฮ้ยเจอม้า กัดมัน สวย กัดมันอีก ตามมัน
ว้า
หมา
ไม่ได้อะไรเลยอ่ะปุ๊เนี่ยรังผึ้งอีกแล้วไม่ใช่นะวะ ตาถั่ว
ตาบอด ไม่หมาเกมนี้มันเป็นจินนี่วะ อะไร
เนี่ย
เค
มีผึ้งอีกแล้วนะ
พื้นโคตรเรียบเลย สร้างบ้านแถวนี้ไหม พื้นเรียบจัดพี่ดูดิ
แล้วมันจะไปหา NPC มาจากไหนมาทำฟาร์ม
ช่างมันเจอหมา
ยกมือไหว้
ไอ้จอด ไอ้บ๊อบไม่ใช่จอด เฮ้ย เอ้ยหมาทรพีชิโพ กัดมัน กัดมันดิ
ผึ้งมาแถวนี้ฮะ
เออ
หรือมันจะอยู่เกาะฝั่งโน้นวะ
ฮะ ก่อนทางนู้นเราผ่านมาตั้งหลายรอบแล้วดิ
เหรอ โอเคปิดคลิปก่อนดีกว่า
เออ
โอเคคนดูเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะกับ Minecraft เล่นไปเรื่อยนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ปู